สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามเช้าอีกมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไฮ่คือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวแหล่สิมาเก็บส้นถ่านอยู่ไฮ่แม่ใหญ่เวิร์นเนาะ ที่ว่าเพิ่นจูดมันเหลือเนาะ ส่วนขวยตูนก็ขุดแล้วเนาะ มื้อวานนี้แม่ใหญ่ปอกเพิ่นก็สิมาจูดไฮ่โตที่เฮาถางออกอีกเนาะ สิมาฮื้ออีกเนาะ ไฮ่ใหม่ ไฮ่ที่เฮาเริ่มถางออกใหม่ ก็ต่อกันกับโตเก่าแล้วพี่น้อง สาวแหล่สิไปพู้น ไปเบิ่งของแม่ใหญ่เวิร์นก่อน เพิ่นถางฮอดไสแล้ว <laughs> สิไปเก็บส้นฟืนส้นถ่านมาไว้ดังไฟนึ่งข้าวเลยพี่น้อง เอาซาเล้งมาเก็บถ่านก็น่าสิเอาเมือได้สอบสองสอบดอก ซาเล้งบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง เทิงคนอีกสองสามคน <laughs> ทางมามันก็ยากแน่เนาะพี่น้อง เพื่อสิมาฮอด ขี้ดินทรายก็หลายๆ เป็นโนนเป็นโศก เป็นหลุมใหญ่ๆเนาะ มีแต่ค่อยเมือค่อยมาเนาะ เพราะบ่ได้ย่างไกล อันนี้น่าสิเป็นหมากขี้หวด บ่ทันละสุกเด้อพี่น้อง นี่ หมากขี้หวด หมากขี้หวด มันทันละสุกเนาะ หากะเป็น หมากไม้ป่าหากะเริ่มเป็น ทางนี้ก็สิหมากนัด หากะเริ่มเป็นคือกันนะพี่น้อง กำลังเริ่มใหญ่ เดี๋ยวเบิร์ดสิพามาเลาะ กกตะกี้กกหมากนัดหลายๆ นี่ เวลามาเก็บเห็ดเก็บหอน เห็นหมากนัดหมากนี่ ตัดกินไปนำ อันนี้ก็คือโตที่ซึ่งสาวแหล่ถางใหม่ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่มาจูดแล้ว ยังบ่ทันละไหม้คักเนาะ แล้วเฮาก็สิฮื้อออก ฮื้อออกให้มันเป็นแบบนั้นเนาะ FC หลายคนก็ถามมาว่าคือบ่ใช้รถขึ้นร่อง รถมันมาบ่ได้เนาะพี่น้อง เข้าบ่ได้ หนทางมันแคบเด้อพี่น้อง มันมาแบบพอดีกระเทิน ก็เลยขุดเอาเองเนาะ ขุดเป็น FC ก็มาถามว่าคือบ่ขุดเป็นคูหัวมันใหญ่เนาะพี่น้อง แฮงเฮาบ่ถึง <laughs> เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะพี่น้อง นี่ เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น ขุดไว้ซื่อดอกพี่น้อง บัดฝนตกพู้นดอกจั่งมาปลูกเนาะ ยามนี้เฮาว่างเนาะ จักหน่อยสิฮอดยามลงไฮ่ลงนา ไถฮุดนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อพี่น้อง สิบ่มีเวลามาเนาะ อันนี้ก็เป็นโตใหม่เนาะที่เฮาถางฮื้อจูด แล้วก็สิมาฮื้อ ฮื้อ ฮื้อ กวาดให้มันแปนแบบซุมนั้นแหละพี่น้อง โตนี้คือสิบ่ได้ปลูกง่ายดอกพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งไฮ่แม่ใหญ่เวิร์น บ่ เอาไปเฮ็ดเพียงเสียมนะ ไปนำแม่ใหญ่เวิร์นก็ได้ สาวแหล่สิไปเก็บส้นถ่านส้นฟืนที่มันไหม้แบบนี้เนาะ มาไว้ดังไฟนึ่งข้าว ไปหาบ่อนแม่ใหญ่เวิร์นก็ย้านเพิ่นเหงา เพิ่นอยู่ผู้เดียว เพิ่นอยู่ผู้เดียว ย้านเพิ่นเหงา ก็ต่อกันเนาะพี่น้อง ต่อแม่ใหญ่เวิร์นอยู่กัน นี่เนาะพี่น้อง มาเก็บถ่าน ส้นฟืนส้นถ่าน บัดนี้มันเป็นถ่านนำก็มีเนาะ บางอัน มาไว้ดังไฟ นี่เก็บเอาเป็น บางอันมันก็เป็นถ่านเลยพี่น้อง เป็นส้นแบบนี้ก็เอาเมือดังก็ได้ มันจั่งลุกคักเนาะ นี่ แม่ปอกให้เอาเสียมสับอยู่ บ่ได้เอามาพี่น้อง มันยังเป็นแก่น ตอนนี้เด้ ยังบ่ทันละคูพี่น้อง ได้แต่สองอันนี้ ใส่กระสอบ ถ่านก็แพงเด้อพี่น้องเด้อ คุมื้อนี้สอบ 20-30 พัน เก็บเนาะ นี่เนาะพี่น้อง มันสิเป็นถ่าน แล้วก็เอาเมือดัง ดังฟืนดังไฟ ใส่กระสอบ เก็บกะด้ามสอบสองสอบเนาะพี่น้อง เพราะว่าซาเล้งเฮาฮับหนักบ่ได้เนาะ ส้นมันก็เอาพี่น้อง มันล้มเตาก็มาดัง เดี๋ยวสิไปข้ามไปไฮ่แม่ใหญ่เวิร์น โอ้ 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 โคมต่อสิล้มเลยเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่เวิร์นเพิ่นก็หาก็สิเริ่มถางเนาะ ก็คือสิบ่ได้ปลูกง่ายดอก ก็แม่ใหญ่เวิร์นก็กวาด เห็นส้นถ่านแล้วก็เก็บไปนำเนาะ นี่ ใส่กระสอบเลยนะพี่น้อง นี่มันเป็นถ่าน มาหาแม่ใหญ่เวิร์น
แม่ใหญ่เวิร์นผู้เดียวเด้อพี่น้อง
แม่ใหญ่เวิร์นอยู่ข้างนี้ แม่ใหญ่ป๊อกก็อยู่ข้างนั้น มันต่อกันละพี่น้อง แต่มีแต่ว่าอันบางๆ ดอก ย่างไปก็เห็นดอกแม่ใหญ่ป๊อกทางนั้น
แม่ใหญ่เวิร์นน่ะเพิ่นบ่มีพนักงาน พนักงานผู้เดียวมาเฮ็ดสวนน่ะ
เฮ็ดผู้เดียว สองเอื้อยน้องซุเพิ่น
เด้อ สู้ๆ
เก็บถ่านสะแหลมานี่ นี่พี่น้อง มันเป็นถ่าน นี่เนาะ ยากมือกล้อง น้องกับเอื้อยอยู่คนละมุมอยู่พุ่นนะ
น้องมุมหนึ่ง เอื้อยมุมหนึ่ง
โอ้ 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 ห้ามีแต่สิของต่อล้มให้เลย
ຕໍ່ຍັງຫຼາຍ ເກັບບໍ່ທັນລະເບິດ.
ນີ້ເຮົາພັນໆໄປແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລົດກໍຂຶ້ນມາບໍ່ຮອດເນາະ ຄັນຊິໄປຈ້າງເຂົາເຈົ້າກໍທຶນເຮົາບໍ່ມີ <laughs> ເອົາແຮງເອົາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດໄປເທື່ອລະໜ້ອຍກໍເອົາ ແລ້ວເທື່ອລະນິດເທື່ອລະໜ້ອຍກໍເອົາ ມັນຫາກຊິແລ້ວ.
ໄຮ່ພັດໄຮ່ເພິ່ນບໍ່ໄໝ້ ໄຮ່ບໍ່ໄໝ້ລະລືເອົາບາດນີ້. ສູ້ໆ
ນີ້ເນາະ
ສູ້ໆ ເພື່ອປູກມັນ
ທາງປູກມັນ. ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າກໍລົງຢາງເນາະ ທາງມາ ແຄມທາງມາ ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າກໍລົງຢາງເນາະ ໄຮ່ເຂົາເຈົ້າກວ້າງ ຄືຊຸມເຮົານີ້ກໍປູກມັນເອົາ. ເອົາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ກອງໄວ້ແລ້ວເຮົາກໍຈູດເນາະ ຈູດແລ້ວກໍມາກວາດມາເກັບອີກ.
ຜູ້ໃດຢາກຜິວງາມນະມາເດີ.
ມື້ນີ້ສະແຫຼມາເປັນເດັກເກັບຖ່ານເດີ. ນີ້ທາງນັ້ນທີ່ມັນກໍເລີ່ມແປນໄປນຳແລ້ວ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ພຸ້ນກອງຖ່ານ
ກອງຖ່ານຢູ່ທາງພຸ້ນ
ກອງຖ່ານແມ່ໃຫຍ່ເວີນນະ ຖ່ານເພິ່ນກໍເຮັດໄດ້ ໄຮ່ເພິ່ນກໍຖາງ.
ໃສ່ພ້າໃສ່ສຽມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືເຕົາຖ່ານເພິ່ນເນາະ ຂອງແມ່ໃຫຍ່ເວີນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເພິ່ນຖົມໄວ້ ຖົມສົ້ນພື້ນນີ້ ມັນໄໝ້ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມານີ້ພີ່ນ້ອງ ມາຂວັດ. ປ້າເວີນຈະຈູດແລ້ວລະວະນີ້ເຈົ້ານະ ຈູດແລ້ວຫຼືຍັງເຕົາຖ່ານເຈົ້ານະ? ໄໝ້ແລ້ວບໍ່? ໄໝ້ແລ້ວ ຖ້າລະຂວັດ. ເຕົາຖ່ານແມ່ໃຫຍ່ເວີນນີ້ເພິ່ນເຮັດ ນີ້ເນາະ ເພິ່ນຖົມ. ມັນເປັນສົ້ນແບບນີ້ນະ ເອົາມາດັງໄຟນີ້ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງ. ລຸກວາບວາບ ເພາະວ່າເຮືອນສະແຫຼມີເຕົາສອງປາກເນາະ ໃສ່ທັງຟືນໃສ່ທັງຖ່ານໄດ້ ເກັບລຽບເບິດ. ອັນກໍເປັນຖ່ານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນຖ່ານ. ມື້ນີ້ເປັນເດັກເກັບຖ່ານເດີຈ້າ. ແມ່ໃຫຍ່ປອກເພິ່ນກໍຈູດທັງໝົດ ດຽວສະແຫຼຊິກັບໄປເກັບບ່ອນແມ່ໃຫຍ່ປອກອີກເນາະ. ນັ້ນກໍໃຫ້ສະແຫຼທີ່ຈູດໃໝ່. ມາເບິ່ງໄຮ່ແມ່ໃຫຍ່ເວີນກ່ອນ ເພິ່ນວ່າມາເລາະເກັບຢູ່ໄຮ່ ພໍແມ່ໃຫຍ່ເວີນບໍ່ເຫງົາ.
ยามเก็บถ่านเด้อ
เก็บส้นไม้
เก็บเอาไว้ดังไฟ
สิใส่กระสอบสีฟ้าก็บ่เหรอ
สอบนี้ก็ได้จ้ะ สอบเดียวนี่ก็เมือยากเลย
อันถ่านนะหั่นน่ะ โตอันนี้เอาอยู่บ่
เฮาไปขวดเอาจ้ะ แล้วบอกให้เฮาขวดเอา
เนี่ย เอาอันนั้นไปขวดเอา โตใดมันบ่หวิดแล้วก็บ่ใส่ เอาไว้มัด เก็บใส่โลด เอาไว้ดังเป็นฟืนเบิดแหละ นำหมู่นั้นน่ะ
กองไว้ก่อน
ซื้อถ่านก็แพง เอ้ สั้นๆ นี่ได้แหละ คอลอคอแหลนี่ ถิ่มไว้นำหมู่นั้นก็ได้ ถิ่มไปโลด สั้น นี่ นั่น มันไหม้คักตัวนี้ อันนี้ได้ใส่ได้บ่นี่
ฮะ
ตัวนี้ใส่ได้บ่ เออ แถวนี้มันไหม้อยู่เนาะ ไหม้คักอยู่แถวนี้
เอาไปไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อน แล้วก็เอาอันนั้นเด้มาปู แล้วก็หอบเอา ถุงปุ๋ยตัวนั้นเด้
นี่เด้
แนะกันว่าอยู่กันเตอยู่ แกงไปพุ้นแหละ
โยนไปเลย
นี่
โยนไปเลยพี่น้อง เก็บมาไว้ดังไฟ ตั้งหื้อให้ออกเลย
มันยาวนี่ ถิ่มไว้นี่แหละ บ่แล้วกูนี่ดอก ตัวมันยาวน่ะ ตัวมันสั้นๆ น่ะ
เจ๊ อันนี้ก็เป็นตอน
เสื้อปะนุ่งเสื้อนี่เออ
นี่หยาบ
หยาบมันไหม้เบิดแล้ว ปอนเขาน่ะ ได้เบิด
มันควันเด้ ย่างให้มันเป็นถ่าน
ถ่านตัวมันยาวก็บ่นี่ เอาไว้หั่นแหละ อัน เป็นฟืนเบิด ก็รอแค่แหละ
มันเป็นถ่านได้นี่ มันยังใจกลางมันยังเป็น
อาลุยบ่จักมา
อาลุยนะ เด็ด
แล้วโตก็ไปหาเก็บแถวฮ่ม มันได้เก็บแล้วก็ไปถอนไว้ใส่กระสอบอันนี้ได้แหละ
ฮะ
ใส่กระสอบตัวนั้นก็ไปถอนอยู่พุ้น มื้อหน้าให้อาลุยเอาอันนั้นมา รถขึ้นเทิงพุ้น
บ่แม่น
ย่านบ่มาบ่จักมื้อนี้
ให้เหยียบต่อ เบิ่งมึง
มันก็เปื้อนแล้วเฮ้ย
นี่ทางเพียงไหมครับ
นี่ดิ น้ำมันนี่เป็นเบิดเลยนี่ นี่ นี่ ก็เลาะไข่แหล่นี่ มันไหม้คักทางนี้นะ เอากระสอบมาใส่
มึงเก็บกองไว้ก่อน
เออ เก็บถิ่มมา ถิ่มมา โตมันยาวก็บ่ใส่ โตมันยาวก็ถิ่มต่างหาก
มันหาก็ได้เด้ ให้น้ำเป็นถ่าน เรียกตัวนี้มันเป็นถ่าน
เออ ถิ่มมา เออ แบบนั้น ถิ่มมา ถิ่มมาโลด เมื่อไหร่ก็กระสอบมาเก็บใส่ ตัวนั้น ตัวมันสั่นนะ เอาตัวมันสั่น มือก็สิเปื้อนแน่เด้อ จักหน่อย
เก็บถ่านไว้เลยเนาะ ตัวนี้มันไหม้โพด ทุกคน ตอนนี้สาวแหล่กะเก็บถ่านเอาขึ้นมาใส่ซาเล้งไว้เรียบร้อยเนาะ ได้อยู่สอบหนึ่งเนาะพี่น้อง เก็บเอาส้นถ่าน ส้นที่ว่ามันไหม้ มันเป็นถ่านหรือว่ามันยังเป็นไม้ มันไหม้ยังบ่เบิดกะเอาเมือดังเนาะพี่น้อง มันลุกคัก เมือไว้ดังไฟนึ่งข้าวเนาะ ตอนนี้กะสาวแหล่ออกมานั่งเซาเมื่อยเนาะ ถ้าซุมแม่ใหญ่ป๊อกแม่ใหญ่เวิร์นออกมาจักหน่อย แล้วกะสิออกเมือกินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนคือเก่าเนาะ มาเฮ็ดมื้อละคาบพี่น้อง เฮ็ดไปมื้อละน้อย <laughs> เก็บส้นถ่าน รื้อไฮ่ใหม่เนาะ แม่ใหญ่ป๊อกพาถางออกอีกเนาะ ของแม่ใหญ่เวิร์นกะถางทางในหยับไปอีกเนาะ ต่อกันล่ะพี่น้อง ส่วนไฮ่เก่าเฮากะขุดขวยตูนเนาะพี่น้อง บ้านสาวแหล่เอิ้นขวยตูนเนาะ แบบนี้นะ บ่แม่นว่าขุดเอาเป็นตูน ตูนเป็นโตได๋ เอิ้นว่าขวยตูนเนาะ ขุดขวยตูนไว้ปลูกมันนะ คันสิแบบให้รถเขาเจ้ามาไถเป็นฮ่องนะพี่น้อง เป็นคูนะ รถมันเข้ามาบ่ได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งงบประมาณเฮากะบ่ฮอดเฮาเนาะ เพราะว่าทางขึ้นมามันกะยาก มันกะแพงแหน่เนาะ กะเลยว่าขุดเอาเนาะ ส่ำแฮงเฮาเฮ็ดได้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ส่ำใดกะเอาส่ำนั้นเนาะ จักหน่อยกะฮอดยามนาแล้ว สิบ่มีเวลามาเนาะ กะขุดไว้ บัดฝนตกแล้วกะจั่งมาปลูกเนาะพี่น้อง ความว่างนี่กะขุดไว้เนาะ เฮ็ดได้ส่ำใดกะเอาส่ำนั้นแหละ ถ้าแม่ใหญ่ป๊อกกับแม่ใหญ่เวิร์นออกมา กะสิพาซุเพิ่นออกเมือเนาะ มากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง เมื่อยแล้วกะเมือเนาะ เฮ็ดไปมื้อละคาบ เมื่อยกะเซาพี่น้อง <laughs> เซาเมื่อยไปนำ อยู่ป่าพี่น้อง บ่มีตูบเด้ นั่งอยู่แคมป่า สาวแหล่นั่ง พ่อใหญ่ทางละเฮ็ดตูบน้อยเนาะ อยู่ หาส้นอยู่แถวแคมป่ามันฮ่มเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ป๊อกออกมาแล้วพี่น้อง ยังแต่ยายเวิร์น ถ้าแม่ <laughs> ใหญ่เวิร์นออกมาแล้วกะเมือเนาะ ส้นถ่านเฮากะได้ส่ำนี้เนาะ ส่ำนี้กะยังเต็มเลยนะพี่น้อง เผื่อคนเฮานั่งอีก ซาเล้งบ่ใหญ่เนาะ เมือเทื่อละน้อยกะได้ เพราะว่ามื้อหน้าเฮากะยังสิมาอีกอยู่เนาะ มันแดดเด้อพี่น้อง เบิ่งแดด แดด ความแดดฮ้อนๆ หมากไฟกะยังบ่ทันละใหญ่คักพี่น้อง ทันละสุก ยังเขียวๆ อันนี้คือหมากขี้หวดจ้า เบิ่งเหื่อพี่น้อง ความฮ้อน อ้าวแฮงเนาะ แดดๆ นะมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย มันแดด เฮาเมื่อยเฮากะสิพาเมือเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแหล่กะสิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามักกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี